อ่ะครับสวัสดีครับวันนี้ก็ช่างแมวมาเบิกอะไหล่ที่ศูนย์ อ่า พี ไอ สาขาบางแคนะครับพอดีมาดูมาเห็นเขากำลังทำโครงนะครับ จะยึดแผ่นนะครับโซลาร์เซลล์นะครับของ พี ไอ นะครับ เป็นอ่า แผง mono เอ่อโซล่านะครับข้ามกับอ่าท่ามกลางสายฝนตรงนี้อยู่ในร่มนะครับ อ่านี่นะครับ ขนาดสาม mono สามร้อยสี่สิบวัตต์นะครับ อ่า พี เอส ไอ ก็เลยมามาดูนิดนึง อ่าถ่ายให้ดูนิดนึงนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูแผงจริง แกะใหม่สดและซิง ขนาดแผงสามร้อยสี่สิบวัตต์นะครับ อ่ะมาดูโครงเขาก่อน โครงสามเมตรนะประมาณนี้ เป็น เป็นชุด test นะ ดูขามียึดหกเหลี่ยมนะนี่ ขาปรับเอียง ตัวนี้คล้ายๆตรงหกเหลี่ยมคล้ายๆตัว mid clamp นะครับแต่ ของเขาจะมีชุดยางล็อกนะครับยางล็อกด้านล่าง เออรางรางยูอ่ะ ทั่วไปนะครับ อ่าเป็นขาพุกหรือพุกตะกั่วนะครับ อ่าขากลับยึดน็อต เป็นชุดเหมือนเคลื่อนที่หรือใช้ตามสวนแล้วก็มียึดรางค้ำ ตอนนี้ยึด ไอ้นี่จะยึดยึดยึดกี่แผงเนี่ย
สามแผงครับ
อ๋อยึดสามแผงก่อนนะครับ อ่าจะยึดสามแผงนะครับ อ่ะมาดู อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่เห็นเห็นนะครับ อ่า จะมี N N ตัวตัว
พี่เมย์ครับ
N cam เนาะ
ยกเรานี่ครับ
N cam เขาก็จะมียางยางรองเนี่ยนะที่เพิ่มเข้ามา
ของจริงหมดแล้ว
อ่า N cam mid cam เอ่อ N cam เอ่อ L L L feed ไม่มีนะพี่ ไม่ไม่เห็นมีขาย L feed นะ อ่าเท่าที่เห็นเท่านี้นะ โอเคเอาแกะใหม่แล้วไหนไหนขอดูหน่อยพี่ เป็น mono half cell ใหม่ๆ สดๆ ซิงๆ โอเค บวกลบนะครับ โอเค half cell แน่นอน อ่าดูแผงนะครับ รู้ก่อนใครเลยเนี่ย เขาโปรโมทกันนานแล้วมั้ง นานยังพี่ หรือยังไม่ได้โปรโมทเลย
ยังครับ
เอ่อโวลต์ลอยเดี๋ยวนะ โวลต์ลอยสี่สิบจุดแปดใช่จุดเก้าแปดนะครับ แอมนี่เอ่อ max max สิบแอมเนาะสิบสิบจุดสองแปดแอม อ่าเอาเท่าที่เห็น ประมาณนี้ก็ของเรา อ่าโวลต์ลอยก็สามารถอ่า โอเคเก้า เก้าจุดแปดห้า
เอาไอ้เอาไอ้นุ่นเรียกขึ้น
อ่ะเอา เข้าข้าวเข้าข้าว อ่ะ โอเค อันนี้เป็นชุด test นะครับ อ่าดูได้อยู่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 ในร่มจะได้เท่าไหร่ อันนี้อยู่ในร่มนะครับ ขอย้ำเป็นชุดโชว์ โชว์แผง อ้าวอ๋อโดนน้ำนะ แก๊ปแก๊ปมันเท่าไหร่พี่ตัวนี้
เดี๋ยว อะไรนะครับ
แก๊ปที่ตัวนี้เขาอะ <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอันนี้ครับ
อ๋อยังไม่รู้รายละเอียดเนาะ
เดี๋ยวดูรายละเอียด
พี่ไม่รับไม่รับตอนแรก
อืม
เดี๋ยวค่อย
โอเค ตัวนี้ระยะเมตรห้าเนาะ แผ่นเท่าไหร่พี่ กว้างยาว
กว้างเม็ด ยาว อ่าตัวนี้
กว้างเมตรหนึ่งเนาะแผงเนี้ย ยาวเท่าไหร่พี่ ต้องตลับเมตรวัดไหม
ยังยังไม่ได้อันนี้เลยเพิ่งลงเลยเนี่ย
อ๋อ เพิ่งลงเลยนะครับใหม่ๆจริงๆอ่ะ แต่รู้ว่าระยะนี้ตัวนี้เมตรเนาะ เมตรห้าเมตรห้าเนาะหรือเมตรหนึ่ง อ่าขานี้เลื่อนได้เอา ใหม่จริงๆนะครับพี่น้องครับ <laughs>
เอา เอาแผงอะไรก็ได้
อ่า เออ
เอาตัวมาล็อกล็อกตัวนี้ก่อน
แล้วกัน
อ๋อ
ไอ้นี่ต้องต้องตัวหนังสือขึ้นไหมพี่เพจต้องไปอยู่ทางนู้นไหม โอเคแล้วก็มาดู อ่ะใส่ตัว N cam อ่าตัว N cam
เอา สุดสุดนี่ไหมพี่หมี เนี่ย
อ่าเอาเริ่มเริ่มไงกัน
เอาเอา
อ่าใส่ M cam cam ไว้กัน
เดี๋ยวค่อยขยับ เราไม่รู้ว่าตัวนี้มันจะ
อ่ามียางรองนะยางรองอยู่ตรงกลางเนาะ
ใช่ครับ
โอเคอ่า ก็เหมือนมีเพิ่มยางนี้เข้ามา คือกันเป็นเป็นตัวล็อกไม่ให้ ไม่ให้จานเคลื่อนออกนั่นเองไอ้ไม่ให้ขามันเลื่อนออกเนาะใช่ปะ
ใช่ครับ
ล็อกตรงจานนะตัวพลาสติกเนี่ยที่ที่จากช่างแมว ดูนะ ที่ที่จากที่ดูดูก็คือ ตัว N cam ที่เพิ่มเพิ่มยางเข้ามาเพื่อเอาไปล็อกด้านล่างนี่นะถ้าคิดคิดนะ จะไว้เกี่ยวด้านล่างจุดจุดนี้นะครับจุดนี้ หรือว่ายังไงเดี๋ยวดูอีกทีนะเดี๋ยวดู ใช่หรือเปล่า จะล็อกไหนอ่ะ
อ๋ออ่านอ่านค่อยขยับเอา ตัวที่สอง
อืม อ่ามันได้ล็อกอะไรไหม อ่าตัวนั้น อ่าตัวใส่ N cam แล้วก็ตัวก็จะเป็น mid cam นะครับ ตัว mid cam ตัวขา L fit ไม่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 ได้ใช้นะครับ อ่า mid cam ก็เหมือนกันก็จะมียางรองจุดนี้นะครับ อ่า ไม่แน่ใจว่ากันอะไร กันขบกับแผงหรือเปล่า
ตัวไหนครับ
กันอลูมิเนียมตรงนี้ถลอกหรือไงพี่
ใช่ครับ
กันกันสรุปกันตัวล่างนี่นะดูดู
กันคือกันไม่ให้ตัวนี้ที่จริงมันใส่ตัวนี้ได้ไง
อืม โอเคขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าที่แน่ก็ใส่ ตัว mid cam แล้วก็หกเหลี่ยมเบอร์อะไรพี่ทั่วไปไหม
เบอร์หก
เบอร์เบอร์อะไรกี่มิลนะครับ
เบอร์หกครับ
หกหกมิลนะหกมิลโอเค หกมิลก็น่าจะทั่วไปนะ คงคงไม่ผลิตมาแหวกแนวคนอื่น
ทั่วไปทั่วไปครับ
<laughs> ทั่วไปนะทั่วไปโอเค ทั่วไปนะครับนี่ก็อยู่ที่ศูนย์บางแคนะครับบางแค ฝนกำลังตกเลยครับ แผงที่สองครับแผงที่สอง อ่า ก็ใส่ mid clamp รอแล้วนะอ่าสังเกตขานะขาตัวนี้ จะมีเพิ่มตัวนี้มานะส่วนมากทั่วไปจะไม่มี เพิ่มยางเข้ามานะครับ อ่า แผงที่สองครับ อ๋อก็มีกล่องแพ็คอย่างดีนะครับกล่องกระดาษสองสองชั้นสองฝั่ง
เมื่อกี้พอ ไปไปฝั่งโน้นเลย
เออ วางแล้วครับอ่า เออ อ่าแกะใหม่ๆซิงๆนะครับ โอเค โอเค ก็ดัด mid clamp เลยนะครับเป็น clamp ล็อกพอประมาณแล้ว โอเค เออก็เดี๋ยวหกเหลี่ยมหกเหลี่ยมอีกทีนะครับพออยู่กัน อ่าเท่าที่ช่างแมวประมาณนะหนึ่งสองสามสี่ ตอนนี้สี่ช่องนะครับที่เขาตลับเมตรไม่มีเหมือนกัน ข้างบนก็เหมือนกันหนึ่งสองสามสี่ระยะ ตัวนี้เมตรหนึ่งเมตร หนึ่งเมตรหรือเมตรประมาณเมตรห้าเซนนะครับ แผงไม่ใหญ่มากแผงไม่ใหญ่มาก ที่แผงหนักกี่กิโลครับพี่ พอรู้ยัง
ตัวนี้ไม่ไม่รู้เพิ่งเพิ่งลงเป็นตัวนี้
อ๋อเพิ่งไม่ไม่รู้เหมือนกันใหม่เหมือนกันครับ
ใหม่
<laughs> แต่รู้ว่ามันยกคนเดียวไหวไหม ดูดูแล้ว
เป็นตัวโชว์
น่า ฮะ
เป็นตัวโชว์ไงถ้าติดตัวติดจริงอ่ะสาม
อ๋อ
สี่สี่ร้อยห้าสิบวัตต์
อืมอ๋อตัวใหญ่เลยเนี่ย อ่ะตัวนี้ตัวโชว์โอ้ยตัวนี้ก็นั่นแล้วสามร้อยสี่สิบวัตต์นี่ก็เจ๋งแล้วใช้ปั๊มน้ำสบายแล้ว อืม อ่ะดูแผงที่สามครับ โอเค อ่ะมา
ฝั่ง ติดอ่ะ ติดถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกแล้วครับหัวลงฝั่งนี้ถูกแล้วครับ อ่าเขาต้องการให้ดูเพจด้านล่างนะครับ ตัวนี้ เอออ่าจะมี number screen นะครับ มีบาร์โค้ด เออให้รู้ว่าเป็นของแท้แน่นอนนะครับ <laughs> โอเค
ผมว่ามันติดขอบไปเนี่ย
ไหลเลื่อนได้
เอาขยับขยับมาฝั่งนี้นะ จริงๆอ่ะ ขยับฝั่งนี้ฝั่งโน้นเอาไว้
ต้อง ต้องขยับมาฝั่งนี้ให้มากนะถ้าถามผมอ่ะ
ใช่
ถ้าเหลือเหล็กวันนี้เดี๋ยวใครมาเดินชน
เพราะว่าต้องเอาไว้ฝั่งโน้น
อืมฝั่งนู้นคงไม่ใครโดนชนเท่าไหร่ให้ฝั่งนี้ทางเข้าอ่ะ โอเคคราวนี้ก็จะใส่ตัวอ่า end clamp นะครับแล้วก็ mid clamp ตรงระหว่างนี้อีกที สงสัยต้องเลื่อนนะฝั่งนี้คนสนใจมันเดินชนเหล็ก เอออ่า นั่นแหละ โผล่นิดนึงนะครับ อืมก็คือเล็งนี่เลย เอานับเส้นแล้วกัน ง่ายๆ หนึ่งสองสามสี่อ่ะประมาณห้า
หกเหลี่ยมกันนะ
<laughs>
เข้าไม่ได้
ตัวนี้ก็เหมือนเหมือนอ่าเหล็กชุบซิงค์นะตัวนี้
พี่มีขันแล้วเหรอ
ตัวนี้เป็นเป็นชุดชุดอ่า test นะชุด test เฉยๆนะครับ เอาไอ้รางจริงเป็นอลูมิเนียมทั่วไปใช่ไหมเนี่ย รางมันอะอลูมิเนียมกันนะฮะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นตัวโชว์
ไอ้นี้ไอ้นี้ขอย้ำก่อนว่าตัวตัวขานะเป็นเป็นชุดประกอบชุด test เขานะครับ ชุดโชว์ชุดโชว์พูดง่าย โชว์ว่า เป็นแผง ยึดแผง ชุดนี้ก็ประหยัดดีนะผมว่าชุบซิงค์เนี่ย <laughs> เหมาะสำหรับจะใช้ที่สวนนะครับ ไม่ต้องเชื่อม ล็อกล็อกได้เลยติดตั้งได้เลย เหมาะสำหรับชุดราคาประหยัดนะครับ เนี่ยขาสำเร็จอะไรได้เลยนะฮะรางเลยนะ เนี่ยดู แล้วรางก็ดีก็มีจุดมีรูแล้วก็ไม่ไม่ไม่เก็บน้ำอะไรเงี้ย เลื่อนได้เลื่อนตำแหน่งได้นะครับ โอเค อ่ะยึดตัว N clamp ไปนะแล้วค่อยเลื่อนแผงมาฝั่งนี้นะครับเพื่อให้ได้สามแผง ฝั่งนู้นเหลือเท่าไหร่ก็แล้วแต่ก็เว้นไว้ ตลับเมตรไม่มีนะพี่ จะวัดแผงเลยสักหน่อย เพราะหลายคนก็อยากรู้ขนาดแผง แต่ตัวตัวที่กล่องน่าจะมีอยู่นะ อ่า ไซส์นะครับนี่นะอ่าฟิวสิบห้าแอมป์ พันโวลต์นะครับต่อขนาด เครื่องพันโวลต์ขนาดนี้นะครับ หนึ่งหกแปดหกคูณหนึ่งพัน สูงสามสิบห้านะฮะ น้ำหนักสิบเก้าจุดสองกิโลนะฮะ อ่าเห็นชัด อ่ะล็อกแล้วก็ตัวยางจะอยู่ท่านี้นะครับ ยกตัว N N cam แล้วนะครับ อ่ะโอเค ก็ยึด
ความเสมอวะ
ตัวมิดแคป
พอเสมอยัง
อ่าดูให้ใกล้เคียง
ได้ได้ได้
กลางเนี่ย เออยึดมิดแคมให้แน่นครับ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่างแมวไปเอามิเตอร์มาวัดก่อน ตอนฟ้าครึ้มๆดูซิได้กี่โวลต์โวลต์ลอยนะครับ อ่ะอันนี้ช่างแมวก็เตรียม มิเตอร์ดิจิตอลนะฮะเดี๋ยวจะวัดดูตอนที่ฟ้าครึ้มๆนี่แหละ ดูโวลต์ลอยเท่าไหร่นะครับ ตั้งเป็น ดี ซี โวลต์นะครับ ตรง เดี๋ยวจะวัดใต้แผงหน่อยนะหนึ่งแผงก่อนนะฮะ
พี่ต้องดู ข้างในให้มันแนบเลย
อ่ะดูโวลต์ลอยหนึ่งแผงนะครับเท่าไหร่ อ่าเดี๋ยวหาที่คลองก่อน อ่าอันนี้จะมีตัวกันกันสายงออะไรด้วยนะกันมาดึง โอเคเดี๋ยววัดบวกลบนะครับ อ่า ฝั่งนี้บวกฝั่งนี้ลบอ่าเดี๋ยววัดแป๊บหนึ่ง โอเควัดเนี่ยแดงบวกนี่นะครับ ดำฝั่งนี้เป็น ตรงแจ็ค เอ็ม เอ ซี โฟร์ นี่นะครับ อ่าโวลต์ลอยนะตอนนี้ไม่มีแสงนะครับ สามสิบสามจุดสี่ นะครับ สามสิบสามจุดสี่ โวลต์นะครับ อืม ถ้าต่ออนุกรมก็บวกเข้าไปนะสามแผงเท่าไหร่ สามสิบสามจุดสี่ เดี๋ยวมีเพจตอนนี้อ่า สามสิบสี่ อ่า ก็คือน่าจะเป็นเกณฑ์ต่ำสุดนะครับ สามสิบสาม จุดสี่ ที่วัดเมื่อกี้ถ้าสูงสุดนี่ ลอยสูงสุดนี่อยู่ที่ สี่สิบ จุด จุดเก้าแปดนะครับดูดูแล้ว ก็คือโวลต์ลอยเวลามีแสงจัดนะ อ่าเมื่อกี้ก็คือวัดตอนที่ไม่มีแสงให้ดูแล้วนะครับ อ่าคร่าวๆนะครับ อ่าสวยหรู โอเค แล้วแต่จะใช้อะไรนะครับอ่ะยังไงก็ขอบคุณพี่ด้วยนะครับ
ครับผม
ครับ นี่นะครับมาเห็นก็ถ่ายเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อ่ะ
สดๆเลยนะ
เออด้านในหน่อยนึงได้ไหมอ่ะมาดูตัวระบบจริงนะตัวนี้ ตัวนี้อาจอาจจะไม่มีแสง
อ่า
ก็อาจจะผลิตไฟได้อยู่มั้ง
ตอนนี้
พอได้ไหมรันอยู่
ตอนนี้ผลิตได้แค่แอมป์เดียวครับ
อ๋อตัวนี้ฝนตกนะครับ หนึ่งจุดห้า แอมป์เองนะครับ ตอนนี้เป็นสามเฟสเนาะ อุ้ยอุ้ยมันเบอร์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 
ตัวละเฟส
ตัวละเฟสเลยเนี่ย
ใช่ครับเราใช้ไฟสามเฟสแต่ว่าเรา
อ๋อมีเข้าเดี๋ยวนะมันมีทั้งหมดกี่ตัวพี่เดี๋ยวหกหกนะ
สามชุด
สามชุดชุดละเฟสเหรอ
ใช่ครับชุดละเฟส
อ๋อก็คือสองร้อยยี่สิบเข้าเข้าตัวละเฟสเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
โอเคอ่าเดี๋ยวจะดูตัวนี้อ๋อนี่คือตัวตัวรูปรูปแบบนะรูปแบบ การติดตั้งก็คือให้เสียเป็นเฟสเฟส ก็คือไม่ไม่ใช่สามเฟสทีเดียว อ่ะดูจุดจุดจ้ำตรงนั้นหน่อยพี่ตรง
ตู้ตู้เบเกอร์
ตัวนี้จะเป็นเอ่อ surge เนาะ
ใช่ครับ
อ่า surge detector ต่างๆอ่ะขอดูครับ อ๋อเหมือนกันนะครับ ก็จะมีเบรกเกอร์ เอ ซี นะครับ ตัวนี้ สี่สิบหก ก็คือ สิบหก แอมป์นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นเป็นเป็น surge surge เอ ซี นะครับ อ่า ตัวนี้ surge เอ่อ ดี ซี แล้วก็เบรกเกอร์ ดี ซี แล้วก็ฟิวส์นะครับ ก็คือตามมาตรฐานนะครับ โอเค ตัว เอ๊ะ อ๋อ ตัวนี้ไปเข้าอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็คือ string หนึ่งกี่แผงพี่ตัวนี้
เอ่อ หกแผง
หกแผงนะครับ หกแผงแผงตามนั้นนะ สี่ร้อยห้า
สอง
สี่ร้อยห้าสิบวัตต์ใช่ไหม
สี่ร้อยห้าสิบวัตต์
แผง สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ อาโวลต์
ใช้สองสองจุดสองเค
อืม ตัวนี้คือม่านม่านโชว์ ตัวนี้คืออะไรพี่
เอ่อวัดแอมป์ครับผม
อ๋อ ตัวนี้เป็นวัดแอมป์ current นะครับ current อ่า ของแต่ละเฟสนะครับ ที่ใช้อยู่ อืม สวยงาม ตู้ก็ เป็นตู้ไฟรุ่นเก่า อืม อ่ะก็จะเป็น jump โซล่าก็ตัวนี้นะครับ อ่า เป็น อ่า ตัวนี้เป็นเบเกอร์นาโนนะครับ นาโน สี่สามสอง ก็คือ สามสอง แอมป์นะครับ อ่า เขาจะมีเขียนไว้อยู่ของโซล่า แต่ตู้นี้เป็นของ อ่า อ่า Square D ตัวเก่านะครับ หรือ Schneider นะครับ ตัวเดียวกัน เปลี่ยนชื่อใหม่ก็ Schneider โอเค อ่ะ อืม โอเค เอามาฝากคร่าวๆนะครับ พอดี วันเสาร์นี้เขาจะมี งานอบรมสัมมนานะครับ เสาร์นี้ ช่างแมวผ่านมาเบิกอะไรก็ เอามาฝากกันนะครับ ยังไงช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ สวัสดีครับ ยังไงราคาก็โทรสอบถามที่ ศูนย์บริการของ พี ไอ ใกล้บ้านท่านนะครับ หรือติดต่อช่างนะครับ สินค้ามาใหม่ก็จะมีเห็นว่าจะมีปั๊มมีอะไรอีกนะครับ ก็ยังไม่ได้เปิดตัวเห็นว่าจะเปิดตัววันเสาร์นะครับ อบรมช่างก่อนนะครับ